สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ก็มีหลายคนเรียกร้องมาเยอะนะครับกับอุลตร้าแมนผงาดนะครับ <laughs> ก็ในเมื่อมีคนชอบเยอะ ผมก็จัดไปเลยนะครับ ยิ่งมีคนดูเยอะกดไลค์เยอะ ผมก็จัดได้เรื่อยๆนะครับ อาจจะมาทั้งตระกูลดาวทั้งตระกูล M78 เลยนะครับ <laughs> นี่เราก็มาวาดโดยการขึ้นโครงวงกลมนะครับ เป็นรูปไข่เลยนะครับ แล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งเป็นเส้นจมูกครับแนวนอนคือเส้นตา นี่แล้วเราก็ขึ้นคางได้เลยนะครับ นี่ ขึ้นคางนะครับ เป็นโครงหน้านะครับ ไม่ใช่ขึ้นคานนะครับ <laughs> ไอ้ขึ้นคานอย่างนั้นนี่คือโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ อันนี้คือเค้นขึ้นคางแล้วก็ทำการวาดลูกตานะครับ นี่ ลูกตาของอุลตร้าแมนก็จะ มีหลายแบบหลายดีไซน์นะครับ นี่ผมก็วาดเป็นทรงไข่ลีลีอย่างเงี้ยครับ ก็คงคร่าวๆไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องมีเหลี่ยมมุมอะไรมาก แล้วก็วาดปากเลยครับ นี่ปาก อารมณ์เหมือนกับคนยิ้มยิ้มหัวเราะอ้าปากกว้างเลยครับ แล้วตรงนี้คือจะเป็นริมฝีปากนะครับ ดูอาจจะดูเหมือนฟันแต่จริงๆแล้วมันเป็นริมฝีปากนะ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้มันจะเป็นริมฝีปาก ปากบนปากล่างนะ นี่เติมเขี้ยวไปอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยครับ อ๋อชัดเจนหน่อยนี่แค่นี้เราก็ได้ปากอุลตร้าแมนเฟี้ยวๆแล้วนี่ มีคางด้วยครับนี่ขึ้นมาแบบนี้ นี่จัดโครงหน้าให้ชัดๆนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการวาดรูปโดยเฉพาะสายลวกนี่คือหน้าตานะครับ การที่เราวาดหน้าตาได้ดูโอเคดูเท่ดูสวยแล้วนี่ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะวาดตัวได้ทุเรศทุลังนะครับ แต่หน้าตาจะช่วยเราได้นะ <laughs> นี่แล้วเข้ามาเติมตานะครับ เติมเหลี่ยมมุมให้มันเท่ๆหน่อย เนี่ย สำหรับอุลตร้าแมนตัวนี้นะครับ ก็เป็นอุลตร้าแมนที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบดีไซน์มากเลยนะครับ กับอุลตร้าแมนเมเบียสนะครับหรือเบบิอุสนะครับ ผมรู้สึกผมชอบเรียกว่าเมเบียสมากกว่ามันง่ายดี <laughs> นี่ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ดีไซน์ที่ค่อนข้างจะเรียบง่าย แต่ว่ามันค่อนข้างดูหรูดูแพงเลยนะ ผมค่อนข้างจะชอบนะนี่ถ้ามีโมเดลตัวนี้เป็น action figure นี่ผมจะซื้อเก็บไว้นะ เพราะว่าผมค่อนข้างจะชื่นชอบดีไซน์ของอุลตร้าแมนเมเบียสนะ แต่ถามว่าเคยดูไหมไม่เคยดู <laughs> ซีรีส์อุลตร้าแมนนี่คือผมแทบไม่ได้ดูเลยนะ ที่มีดูก็มีเบซ่านะครับ ดูไป15 ตอนนี่ก็ ถือว่าเยอะแล้วนะแล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย นี่ก็จะเป็นลักษณะผ่ากลางคล้ายๆกับไม่ใช่คล้ายๆดิเป็นจุดเด่นของอุลตร้าแมนนะครับ อุลตร้าแมนมันชอบจะมีหน้าผากผ่ากลางแบบนี้ครับ แล้วก็ลักษณะเด่นของอุลตร้าแมนเบเบียสนะครับนี่หน้ามันต้องมีลายโค้งครับมันเป็นลายแดงครับต้องโค้งๆแบบนี้ โค้งเหมือนงูแล้วก็มันจรดตรงที่ลูกตา นี่ มันโคตรเท่จริงๆนะครับตัวเนี้ย เพลงก็เพราะด้วยนะครับใช่ผมหลงเสน่ห์เพลงของอุลตร้าแมนเบเบียสด้วยครับ เพลงเพราะดี แล้วเวลาจะยิงลำแสงทีโอ้โหมันหมุนมือเป็นเลข8หรือ infinity นะโคตรเท่ เนี่ยผมชอบอุลตร้าแมนแบบที่แบบไม่ต้องลายเยอะนะ <laughs> ยิ่งเยอะแล้วก็ปวดหัว นี่ ตรงนี้คือขอบหูมันนะ วาดโครงไปก่อนครับ นี่ อุลตร้าแมนจะสวยได้หัวมันต้องแบบกลมๆเกลี้ยงๆนะครับ นี่หูมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะแตกเป็นสองแฉก นี่โคตรเท่ทีนี้เราหน้าเราก็เริ่มเหมือนเมเบียสละ เนี่ย รู้สึกต้องให้มันแบบ ตอบๆหน่อยนะมันจะได้ดูหล่อๆ หน้าอย่างหล่อครับ <laughs> นี่ครับเราต้องพยายาม ถ้ารู้สึกว่าหัวเวลาเราวาดมันกลมๆแล้วมันโค้งๆแล้วมันไม่ค่อยสวยนะ เราค่อยๆเสริมๆเติมแต่งได้ให้มันได้แบบเขาเรียกว่าโค้งได้รูปนะ ดูแล้วรู้สึกว่าหัวไม่เบี้ยวนะรู้สึกว่าดูแล้วสมมาตรกันซ้ายขวาเนี่ยอย่างเงี้ย พยายามจะวาดให้มันดูเท่ๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเนี่ยประมาณเนี้ย ต่อไปก็เป็นอนาโตมีอนาถานะอุลตร้าแมนตัวนี้ผมก็ไม่ได้ร่างโครงแบบปกตินะแต่มันเป็น โครงร่างแบบอุลตร้าแมน Rising นะ <laughs> อุลตร้าแมนแบบฉบับ Netflix ครับนี่ร่างนี้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณเส้นเอวอยู่ตรงนี้เลยนะ <laughs> แล้วนี่คือกางเกงในครับกกน.ตรงนี้เลยนี่คือจะแบบเหมือนการ์ตูนฝรั่งนะที่จะตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆแล้วขารีบๆนะนี่ผมก็วาดขารีบๆอย่างนี้เลยนะเหมือนตะเกียบเลยนะ คือถึงแม้ว่าอนาโตมีของตัวอุลตร้าแมนพังงานี่มันดูแล้วแปลกๆนะมันไม่ใช่แบบคนนะแต่ว่ามันก็แบบ มันก็เป็นทรงที่ดูแล้วแปลกๆพิการพิการแต่ว่ามันดูเฟี้ยวนะ เนี่ย ผมวาดแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็เจ๋งดีนะ บางทีเราก็ดูสัดส่วนแบบ สวยๆหล่อๆแล้วมันก็บางทีก็เบื่อๆเอียนๆนะบางทีเราก็ต้องหา การ์ตูนที่มันแบบสัดส่วนแปลกๆหน่อยนะ ส่วนใหญ่การ์ตูนฝรั่งเนี่ยจะโคตรประหลาดเลยครับสัดส่วน มันแสดงถึงไอเดียแล้วก็ ความ เขาเรียกว่าความมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้างจะสูงกว่านะครับเนี่ยบางที เนี่ยการวาดได้วาดแบบนี้บ้างมันก็สนุกดีนะนี่ ผมก็เติมไหปลาร้าเติมหน้าอกก่อนนะผมอยากจะรู้ว่า มือเนี่ยผมกำลังจะทำท่ายิงลำแสงสเปเชียมนะสเปเชียมเนี่ยนี่คือแขนท่อนล่างนะครับ เนี่ยกะมาก่อน คืออุลตร้าแมนเมเบียสเนี่ยหน้าอกมันจะมี timer color ตรงกลางนะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงใต้ฐานอกนะครับ เดี๋ยวพอผมยิงสเปเชียมนี่มันจะมองไม่เห็นนะผมอยากจะให้มันโผล่มานิดนึงนะเลยต้องวาดหน้าอกมาก่อนนี่แล้วก็ขึ้นมือแหลมๆนี้เลยนะครับเนี่ยทำท่า นี่คือข้อศอก นี่เนี่ยดูข้างล่างโครงของผมครับ ก็จะได้ลักษณะโครงแบบกำลังยิงแสงสเปเชียมแล้ว นี่แล้วเติมไปครับมีคอมีกระดูก มีลูกกระเดือกแล้วก็เนี่ยครับหน้าอก เดี๋ยวผมวาดตรงนี้ก่อน คือจุดเด่นของอุลตร้าแมนเมเบียสเนี่ยมันที่มือนะมือซ้ายมันจะมีลูกกลิ้งนะครับเป็นลูกกลมๆตรงมือนะครับเนี่ยมันจะเป็นลูกกลิ้ง กลิ้งทีไรปุ๊บเสร็จก็จะมี infinity เนี่ยพลัง infinity ขึ้นมาครับแบบสวยๆเลย เนี่ยแต่รายละเอียดนี่ผมขอ ขี้เกียจแกะนะครับก็วาดไปคร่าวๆเลย คือผมเป็นสายลวกนะครับช่องผมวาดแบบลวกๆนะถ้าผมวาดสวยๆมันก็ผิดคอนเซปต์นะครับ คอนเซปต์ช่องผมคือวาดลวกๆเอาฮานะครับถ้าวาดแล้วสวยแล้วก็เชงกระเดะเป๊ะโป๊ะเชอย่างนี้มันไม่ใช่ช่องผมแล้วนะครับช่องผมต้องขายความลวกนะ <laughs> ถ้าจะดูว่าให้มันสวยรายละเอียดจัดเต็มนี่อย่ามาดูช่องผมนะครับช่องผมนี่ลวก บอกไว้ในจุดประสงค์แล้วนะครับช่องผมวาดลวกๆนะครับ เนี่ยผมก็ขีดให้ดูสดๆเลยนะครับ กล้ามเนื้อ นี่แบบบึกๆหน่อยนะครับ bicep concept นี่กล้ามใหญ่ นี่ไหปลาร้านะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นกล้ามอก เนี่ย tumbler hammer ก็อยู่ตรงนี้แล้วครับเนี่ย โดนบังนิดนึงโผล่มานิดนึงก็โอเคนะ เนี่ยประมาณนี้แหละ แล้วก็เติมลายแดงตรงที่ แขนท่อนล่าง อุลตร้าแมนที่มันยากนะครับมันก็ยากตรงเดินลายนี่แหละ <laughs> บางทีลายผมอาจจะวาดพลาดนะ เดี๋ยวผมค่อยไปแก้นอกรอบนะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วงงนะไม่รู้เป็นลายอะไรนะลายสีอะไรเนี่ยค่อยไปดูตอนระบายสีนะ สำหรับตัวอุลตร้าแมนเบเบียสนี่จะไม่ค่อยสับสนนะเพราะว่าลายของมันก็จะมีแค่สีแดงนะ ส่วนอุลตร้าแมนรุ่นหลังๆนี่จะมีสีน้ำเงินสีม่วงอะไรพาดตัดกับแดงนะสามสีบางทีก็งงลายเหมือนกันนะมันทรงระบายสีไหนดี <laughs> นี่คือนิ้วมือนะครับ จัดไปเนี่ยแค่เห็นท่าก็เท่แล้วนะ นี่วาดนิ้วก้อยครับตรงนี้ นิ้วก้อย ให้มันวาดให้มันชี้เด่ผงาดเลยนะครับกำลังยิงลำแสงสเปเซียมโอ้โห นี่ ง้อยๆเลยครับ พยายามจัดทรง นี่นิ้วโป้งตรงนี้ ฟืบนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้โอเคสวยงาม เนี่ยผมคิดว่าตามันควรจะโตกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ นี่ เราสามารถจัดแต่งโครงอะไรก็ได้นะเวลาเราวาดรู้สึกมันขัดหูขัดตานะเราก็สามารถเติมได้นะ เนี่ยสำคัญมากเลยนะโครงหน้าของมันนะ นี่ประมาณนี้แหละพอแล้ว <laughs> แล้วนี่คือแขนท่อนล่างนะมีข้อศอก แล้วก็เดินลาย ขีดลงมาตรงนี้ ติดตรงนี้เลย ล้ำมานิดนึงโอเคเนี่ย ไอลายของอุลตร้าแมนนี่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะเดินลายถูกแล้วบางทีก็เดินลายมั่วนะ <laughs> โดยมากแล้วผมจะวาดไปแล้วก็มั่วไปนะ ไม่ต้องไปยึดตามผมอะไรทุกเส้นก็ได้นะแล้วแต่เลยนะ นี่ตรงนี้เป็น ปุ่ม Color Timer นะ เป็นปุ่มที่ถ้าสมมติอุลตร้าแมนนี่มันเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะ หลายหลายต่อหลายครั้งนะไอสัตว์ประหลาดไคจูจะต้องลองเจียกนะเพราะว่าพออุลตร้าแมนนี่พลังมันเป็นไฟแดงกระพริบเมื่อไหร่นะ ไคจูทุกตัวจะต้องม้วยมรณานะ <laughs> ปกตินี่ถ้าเป็นสีออกฟ้า น้ำเงินน้ำเงินอย่างเงี้ยมันจะแบบ เล่นนะอุลตร้าแมนมันก็จะเล่นทำการเล่นกับไคจูนะเป็นของเล่นเลยนะแต่พอหมดเวลาสนุกแล้วเป็นสีแดงปุ๊บไคจูจะม้วยมรณาระเบิดตุ้มต้ามเลยนะ <laughs> <laughs> แล้วตรงนี้คือกกนนะครับเราก็วาดกกนไป พยายามอย่าวาดให้มันเบี้ยวนะครับถ้าเบี้ยวแล้วมันจะกลายเป็นหำตุงนะ <laughs> นี่ครับกกน โอเคสวยงาม แล้วก็ขารีบๆยาวๆมานี่ เดี๋ยวผมลืมเติมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะลืม พอดีเหลือบไปเห็นนะว่าผมยังไม่ได้เดินลายตรงหัวไหล่นะ <laughs> ลายมันก็แบบหัวไหล่ก็จะขาวๆนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นลายแดง เนี่ยเส้นเนี้ยลายแดงขีดมาอย่างงี้โอเคเนี่ยประมาณเนี้ย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นลายแดงพาดตรงหน้าอกเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวค่อย ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยอ่ะลากเลยดีกว่านี่ตรงนี้ครับตรงนี้คือลายแดงนะครับ นี่ลายแดงก็มาใกล้ๆติดกับสะโพกเลยนะครับนี่แล้วก็ลากไป ตรงถึงข้างหลังแล้วก็มีเส้นตรงนี้ที่ตัดผ่านมานะครับเนี่ยเส้นตรงนี้ตัดผ่านมา ไปถึง ซิกแพคแล้วก็ เนี่ย มาตรงขาหนีบแล้วก็ลากมาปึ๊บนี่แล้วก็ตัดอย่างนี้เลยครับนี่คือลายแดงมันนะครับ นี่เหมือนถนนครับลากมันเลยครับถนนเส้นคู่ ปึ๊บ แล้วก็เลี้ยว อ๋อ เนี่ยประมาณเนี้ยแหละแล้วก็ตัดเข้าไป สวยงามนี่แค่นี้เราก็ได้เดินลายของอุลตร้าแมนเมเบียสนะ แล้วก็มาวาดขารีบๆกัน นี่ ฟึบโอ้โหเท่ แล้วก็เท้าก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับฟึบฟึบเสร็จ แล้วก็มาเดินลาย เนี่ยขอแบ่งครึ่งครับนี่คือเส้น balance นะ เราจะได้เห็น ว่าเราวาดได้ ตรงกลางไหมนะ balance กันไหมระหว่างมุมเหลี่ยมมุมนะเนี่ยถึงต้องมีเส้นนี้นะ เนี่ยนี่คือลายท่อนขา เป็นลูกศรเลย นี่คือลายแดงมันจะอยู่ใต้เข่านะครับแบบนี้ เนี่ยเป็นคล้ายๆลูกศร นี่หัวเข่านะครับ โอเค เส้นอาจจะลากหลายเส้นแล้วมีเบี้ยวก็ช่างมันนะเดี๋ยวค่อยไปตัดเส้นนะ <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งที่วาดแล้วไม่สามารถที่จะวาดเส้นเดียวแล้วออกมาสวยเนียบได้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลายฟึบ นี่ โอเค แล้วก็ สุดทางของข้อเท้าแล้วก็ตรงนี้เดินลาย กะให้ดีๆกับขาอีกข้างหนึ่งนะครับลายเราจะได้เท่าๆกัน ปึ๊บปึ๊บโอเคเนี่ยแล้วก็เท้าก็เขียนง่ายๆเลยนะไม่ยุ่งยาก นี่แค่นี้แล้วได้เท้าก็ไม่มีอะไรเลยนะครับจัดไปครับ โคตรเท่ นี่ครับ นี่ อย่างเฟี้ยว เอาครับเดี๋ยวผมก็จะมาวาดแถมนะเพราะว่าเวอร์ชันอุลตร้าแมน Rising เนี่ยมันต้องเลี้ยงไคจูพ่อลูกอ่อนนะ <laughs> เป็นพ่อลูกอ่อนนะครับ แต่สำหรับตัวอุลตร้าแมนเมเบียสนี่ผมแถมนี่เลยครับน้องหมีเนยนะครับ อะไรมันจะดังขนาดนั้นนะครับผมว่ามันดังไอ้คนใส่เนี่ยนะครับไอ้คนใส่มาสนี่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันเข้าถึงจิตวิญญาณนะครับนี่ครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีเลยนะเวลาเราใส่ชุดพวกมาสคอตไม่ว่าเป็นตัวอะไรเราต้องมีวิญญาณของ สิ่งนั้นสถิตอยู่ในร่างด้วยแล้ว โอ้โห นี่ถ้าเป็นคนใส่ไม่ใช่คนคนนี้นะครับ ก็มันอาจจะไม่ดังก็ได้นะ <laughs> มันต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับแล้วก็เสน่ห์ที่เข้าถึงนะ นี่ ไปใส่มาสคอตแล้วก็ยืนทื่อๆอย่างเงี้ยมันไม่มีคนสนใจนะมันต้องเต้นนะครับนี่แล้วเต้นยังไงก็ให้มันเข้ากับท่าทางของเจ้าตัวนี้นะครับ นี่เวลาเราวาดรูปเราก็ต้องใส่จิตวิญญาณด้วยนะครับนี่ตุยตุยหนุยเลยนะครับ นี่ก็ขางเกงนะครับร่างโค้งมาก่อนครับ นี่เส้น balance นะครับเส้น balance โค้งๆด้วยนะครับโค้งตามลักษณะพุงด้วยนะครับนี่เสื้อมันครับ นี่พุงย้อยๆเนี่ยน่ารักมากเติมเป้านี่ใส่กางเกงยีน เนี่ยครับอันนี้คือ หมีเนยเวอร์ชั่น rockstar นะครับ <laughs> ใครจะล็อกไม่ล็อกแต่กูล็อกนะครับนี่โคตรเท่ จัดไปครับ นี่ขาครับง่ายๆอย่างนี้เลยครับไขว้เลยนี่ <laughs> ดูท่าสักก่อนนี่เติมก่อน ตรงเสื้อลายก็ไม่ต้องบอกครับ rockstar ดาวดำเลยครับจัดไปนี่ นี่สวยงาม ดาวห้าแฉก แล้วก็สะดือจุ่นนะจัดไป นี่ <laughs> นี่ต้องใช้เวลาแต่งดาวให้มันเท่ๆหน่อยครับ แหมอุตส่าห์ rockstar ทั้งที แล้วก็วาดนิ้วไปครับนิ้วประมาณนี้ ดูครับ ดูท่าเต้นซะก่อน อย่างเฟี้ยว ใส่แขนเสื้อครับ ตรงนี้ ลืมไปครับ ผมลืมตรงนี้ไป เติมเป็นรูปดาวแล้วก็มันจะมีตรงนี้ครับ ขีดๆลงมาโอ้โห มันจะเหมือนไปไหนวะนี่ <laughs> นี่ดูปุ๊บปุ๊บอยากเต้นตามเลยนะครับนี่ดูท่านี้ เหลาๆก่อน มือสวย นี่เติมตูดโค้งๆ อันนะ <laughs> ออกมานี่ perfect ครับ สมบูรณ์แบบ
แววตาอุลตร้าแมนเมบิอุสเท่ด้วย Lemon Yellow แต้ม Cerulean Blue ตรง Color Timer ให้โดดเด่นเป็นสง่า และเลง orange ซูมให้ชัดเฟี้ยวแบบตุงๆ ทับลายส้มด้วย red ความเท่ไม่เป็นรองใคร ไถ Silver Gray ขัดจรวดให้สนุกมือ สีจะเข้มแบบมีมนต์ขลังเสริมเสน่ห์เฉดเงาดำปิดท้ายป่าสีดำทำให้ความแข็งแกร่งดุดันโดดเด่นดูดีเดือดดานดับดิ้นดุกดิกดอกแดกเดวเดวเอ้ยโอ้ยโคตรเท่จนบรรยายเป็นภาษาคนไม่ออกเลย ริบบิ้นใช้ pink ให้สวยแบบเรียบง่าย ใช้ blue gray เป็นเฉดเงาให้เสื้อขาวโอโมพลัส ยีนเท่ๆตัวนี้ ต้องใช้สี Cerulean Blue เท่านั้น เฉดเงาก็มักง่ายด้วย blue ระบายขนปุยนุ่น หมุนเป็นวงโง่ๆให้ทั่ว มันจะดูดีเป็นสีผิวขนยุ่งเหยิงสวยงามอย่างเป็นธรรมชาติ เติม sand ย้ำความเป็นมาสคอตตัวตึงได้อย่างดีละเลงดาวดำ RockStar หมีเนยจะ rockstar สักอย่างใครจะทำไม จมูกโดดเด่นแบบง่ายๆด้วยปลาแบบพื้นๆ เฮ้ยระบายสีไม้น่ารักใช้ได้นี่หว่า
Boundless blue skies stained red by tragedy. Far across the horizon, destruction splits its wings, blinding out the light. Rise without and we spiral into chaos, into a journey that we fall. Is this our destiny? But one day, when we set forth there, upon the summit of the blue beyond, we'll turn to the skies and shout.